สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปขายท่อ Z-Force นะครับ เป็นท่อมือเดียวนะครับ สภาพการใช้งานก็ประมาณ แปดร้อย กิโลนะครับ ดูคอครับ ยังเหลืองไม่มากนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ตำหนิของท่อก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นรอยถลอก แต่ถ้าใส่สายรัดมันก็ปิดครับ ก็เหมือนกับไม่มีอะไรครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ดูแลอย่างดีครับ แล้วก็ขายึด นี่ครับ เหล็กแข็งแรงมากครับ เวลาที่ใส่ตอนที่ออกตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ คือคอท่อตรงนี้นะครับ มันจะติดกับขายึดครับ ผมก็เจียเรียบร้อยแล้วนะครับ คือซื้อของผมไปใส่ได้ทันทีครับ ท่อสภาพมือหนึ่ง สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปยัดใยแก้วมานะครับ แล้วก็เชื่อมรังผึ้งข้างในนะครับ คือท่อ Z-Force เนี่ยซื้อมาต่อให้คุณไปซื้อมือหนึ่งนั่นแหละครับ ใช้งานไปประมาณพันกิโลรังผึ้งก็จะหลุดแล้วล่ะครับ แล้วก็สั่นใยแก้วก็เริ่มหมดนะครับ อันนี้คือผมไปทำมาเรียบร้อยแล้วครับ โดนไปห้าร้อยครับ ทำมานี่ขายเลยครับ เพราะว่าผมโมรถครับ รถผมไม่ได้ขี่สองอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้กำลังทำเครื่องคืนแล้วครับ ไปแต่งเครื่องมาพังบ่อยมากครับ เบื่อซ่อมละ เดี๋ยวผมตาใส่ให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้เอาไปนี่ใส่ได้เลยนะครับ ทำมาให้ทุกอย่างแล้วครับ เจียก็ขายึดก็เจียเรียบร้อยนะครับ ดูครับ เวลาใส่เนี่ยนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ แล้วก็จุกอุด ใส่ไปนานๆ ขันออก ถอดออก ถอดเข้าบ่อยนะครับ เกลียวจะหวานครับ ก็เลยเอาตัวเมียมาเชื่อมไว้เลยครับ ใส่ได้ล็อกแน่นปกติครับ คือทุกอย่างผมทำให้เรียบร้อยลงตัวแล้วครับ เอาไปนี่คือใส่ขี่ได้สบายเลยครับ เสียงนุ่มๆแน่นๆเลยครับ ตั้งแต่ยัดมานี่ผมใช้ครั้งเดียวเองครับ ขี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบก่อนนะครับ นี่ก็หลังจากประกอบแล้วนะครับ ดูสภาพโดยรวมเลยครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนมือหนึ่งเลยครับ รับประกัน นี่ครับ หลังจากที่ยึด ตำหนินี้ไม่เห็นเลยนะครับ เพราะ ผมถอดตรงนี้บ่อยครับ ผม มันก็เลยไปขูด ถ้าใส่ไปก็จะไม่เห็นครับ แล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ ขายึดกับคอท่อ ผมเจียออกแล้วครับ มันจะไม่ชิดเลยนะครับ ตอนที่ซื้อมามือหนึ่งนี่ ผมว่าทุกใบชิดติดดันกันครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมทำมาเรียบร้อยนะครับ ดูครับสภาพ ใหม่มากครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับ ส่วนจุกอุ่นนี่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ใบนี้ ผมซื้อมามือหนึ่ง สี่พันห้าร้อย นะครับ ผมก็จะขาย สักประมาณ สามพัน ถ้วนก็แล้วกันครับ ถ้า อี เอ็ม เอส ก็บวกไปร้อยหนึ่งนะครับ ใยแก้วรังผึ้งยัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ทดสอบให้ดูก็ได้ครับ ตอนที่ผมยังไม่ยัดนะ เนี่ยครับ เวลาทุบจะเป็นเสียงดังกลิ้งกิ้งกิ้งอยู่ข้างในคือเสียงรังผึ้งหลุดครับ นี่ครับคือผมไปเชื่อมมาแล้ว แล้วก็ยัดแล้วฟังเลยนะครับ ได้ยินไหมครับ แน่นทนทานครับ อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวผมขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ